เกาะแสมสารเย้
อาเด็กๆสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
กระต่ายไม่ใช่กระต่ายเกาะ
อยู่อยู่ที่ไหน
เกาะแสมสารค่ะ
แสม สารอย่าเหยียบเท้าหนูสิเกาะกระต่ายต้องหาว่าดูสิมีกระต่ายหนึ่งตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่เกาะแสมสารที่ซื้อตั๋วข้ามไปเกาะแสมสาร
ตัวนี้
วันนี้เราอยู่ที่
ซื้อตั๋วจะข้ามไปเกาะแสมสารยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยค่ะ
เราเรามากันแต่เช้าเรารีบมามา
ใช่ตอนนี้
มา
ตั๋วไม่ทันแล้ว
อากาศเย็นมากแล้วก็ เจ็ดโมง
มา มาเอาคิวซื้อตั๋วนะ
เจ็ดโมงกว่าๆแล้วน่าจะใกล้แปดโมงแล้วแหละ
ไอคิววันนี้ไอคิวตื่นตั้งแต่กี่โมงครับ
ถึงตั้งแต่ตีสี่ครับ
ตื่นตีสี่ค่ะนั่งรถมา
ตีห้า
ตีห้าเลยเหรอ เราต้องรีบมาแต่เช้ามาเอาตั๋วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่งั้นตัวเต็มนี่เดี๋ยวหนูพามาดูตรง่นี้
นี วิวสวยดู
นี่ทุกคนมาดูตรง
ดูคนนี้ action ถ่ายรูป
ทุกคนข้างหน้าค่ะตรงนี้ในน้ำมาใสมากจนเห็นกระถางต้นไม้ตรงนี้เลย
เนาะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีฟองอากาศหรือว่าเศษฝุ่นเนี่ยถือว่าสวยเลย้นะ
โอ สวยเลยนี่อากาศยามเช้า
คือมองตรงนี้เหมือนไม่ลึกแต่อันที่จริงลึกมากนะจ๊ะลึก ท่วมหัวหนูเลย
ใช่ท่วมหัวเลย
ดูสิมีปูเยอะมากเลยค่ะดูอุ้ยตัวอะไรเนี่ย ปูอะไรอ่ะมาอ่านที่นี่นี่นี่ปูใช่ไหมคือปูตรงไหนอ่ะ ผู้คนคะขอถามหน่อยปูใช่ไหมคือปูตัวไหนในนี้เอ่ยเออตัวไหนอ่ะ
ไหน นู้นไงหมายเลขแปดดูหมายเลขแปดตรงไหนหมายเลขแปด
นี่
แปด
ค่ะนี่คือเงา
อ่าหมายเลขแปดตรงนั้นแล้วมาเทียบกับรูปนี้มันคือตรงไหน
มันคือตรงไหนเอ่ยทุกคน ติ๊กตอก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 เฉลยตัวนี้ค่ะ
ไม่ใช่นั่นเลขหก
นี่นะคือ
นี่เลขแปดอยู่นี่มันก็ต้องอยู่ข้างบนนี่ตัวนี้ นี่
อ๋อ
อืม
ไปป้อมปราการต่อไปกันค่ะ
โอเค
คือหนู คือป้อมปราการตรงนี้เป็นป้อมปราการที่ สี่สี่แล้วหนูไปมาสองที่แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู
ลมเย็นดีไหมคะ
น้ำเย็นสบายมาก
ตามไปดูกัน เด็กๆชอบมาก เจออะไรคะ ตะกี้เจอปลาไหมคะ น้ำใสมากนะ เห็นปลา
หนูไม่เห็นอะไรเลยค่ะเห็นแต่ทราย
อ่า ไปอ่านสิคะ ตรงนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
โอ้ยมันมีปลาอยู่ตัวหนึ่งนะเห็นอยู่ตัวหนึ่ง
เห็นไหมล่ะ ปลา
หนึ่งตัวแค่ตัวเดียว
ปลาใส ไปดูซิน้องพาดูอะไรกัน
ปลาสายตัวเดียว
น้ำใส ปลาสวย ใช่ค่ะ โอ้โห
ปลาโอ้ยตัวสวยสวยอะ
สวยไหมคะ
สวยค่ะฟ้าสีขาวขาวสีเขียวเขียว
น้ำใสมาก ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแบบ มาดูตรงนี้กัน
อ่ะ มาดูซิ
นี่ค่ะชีวิตของหอย
อันนี้วงจรชีวิตของอะไรคะ
ของหอยค่ะเราไปดูมาซึ่งเป็นปะการังแล้วก็สาหร่ายแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายให้ดู
<laughs> อ่ะ ตอนนี้มีหอยอะไรบ้างคะ
น้องปลาตรงนั้นด้วย น้องปลาตัวแดงมีหอยยี่สิบชนิดค่ะ ตรงนี้
อ่านให้ฟังบ้างสิคะว่ามีชนิดไหนบ้าง
หอยเต่าปูลายแผนที่
หอยเต้าปูนลายแผนที่ค่ะ
หอยเต้าปูลายแผนที่
ใช่ค่ะ
นี่หมายเลขที่หนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ อุ๊ย อะไรอ่ะ จะกินฉัน
เฮ้ย
อีกเหรอ น่ะลูกเหรอเฮ้ มันก็น่ากลัวพอกัน นี่ทุกคนทุกคนดูนี่
ว่าเราเรา
อันนี้ไม่ใช่หอยเห็ด อันนี้คือหอยเซลล์นะ
หอยเชลล์ค่ะ
หอยเชลล์ โอเคทุกคนไปกินข้าวกันค่ะ ไปกัน มาเร็วค่ะ นี่เต่า
บัตรคิวหมายเลขแปดค่ะ
นี่เต่าไปดูเต่ากันนี่ นี่คือเต่าปิ้ง เขาบอกว่าการุณาอย่าจับแต่เขาไม่ได้บอกห้ามจับป้าย
อืม ตอนนี้เราเรารออะไรกันครับ
รอคิวครับ
รอคิวซื้อตั๋ว
เราอยู่ได้ใช่ครับเราอยู่คิวท้ายๆเลยครับ
อืม
เต่ากะเป็นเหยื่อการประมง
นี่ช่องจำหน่าย นี่ที่ช่องจำหน่ายตั๋วครับ
ถ้าอยากมาเที่ยวที่นี่ต้อง ไปเอาบัตรทอแล้วก็บัตรคิวก่อนแล้วจากนั้น ก็ตอนแปดแล้วจากนั้นตอนแปดโมงถ้าเกิดว่าใครมารอบเช้านะให้มาที่
มา
อาคาร
อืม ซื้อตั๋ว มารอซื้อตั๋ว
จะซื้อตั๋ว อาคารที่ไปซื้อบัตรนั่นในข้างหลังที่เป็นอาคารซื้อบัตร
อืม นี่ เราต้องมารับบัตรคิวหน้าตาแบบนี้ก่อน
ใช่น่าจะประมาณนี้นะคะ
อืม
จะมีหลายรายเลย แล้วจากนั้นให้มาที่อาคาร ที่มีผ้าม่านสีม่วงๆแล้วจากนั้นก็มาต่อคิวรอรับ
อืม ถ้าใคร ใคร ใครอยากขึ้นเรือเที่ยวแรกตอนเก้าโมงต้องมาแต่เช้าเช้า
ต้องมา
มาถึงสักเจ็ดโมงใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ นี่ มาดูนี่เขาผูกเป็นเหยื่อการประมงดูดิมาดูดิ อ่ะมาดูดิ สงสารน้องไหม เต่ายากเป็น เต่านะคุณเป็นเหยื่อโลกร้อนนะครับ เป็นเหยื่อของโลกร้อน นี่ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดให้มาอ่านป้ายนะจ๊ะไม่อ่านให้หรอก
อืม จ้ะ อันนี้อะไรไข่เต่า
ไข่เต่าเยอะเลย
เหมือนขนมไข่เต่าไหม
บัตรคิวหมายเลขยี่สิบหนึ่ง
น่ากิน
ยี่สิบสองค่ะ
<laughs>
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเห็นแล้วก็เลยหิวนิดนึง
อืม
เต่าหัวค้อนเฮ้ยหัวไม่ถึงเหมือนค้อนเลยทำให้ใครคิดตั้งชื่อเต่าแบบนี้ไง ไม่โอเคนะ
อืม <laughs>
เขาเป็นเหยื่อ ความมักง่ายของมนุษย์ ดูดินี่นี่เต็มไปหมด
บัตรคิวหมายเลขยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าค่ะ
มนุษย์ เข้าใจไหม ถ้ามนุษย์ได้ยินอยู่ก็อย่าทิ้งแล้วกันนะ
อืม
นี่คืออะไร ทุกคนครับได้ตั๋วมาแล้วครับดูดีครับอุ๊ยสีชมพูของเด็กสีพิงค์ของเด็กของไอคิวอ่ะเขาไม่นับก็เลยได้ของเด็กว่าหนึ่งใบอุ้ย อืม เขาปั๊มอะไรให้เนี่ยอันนี้เหรอ โอเคครับ
ไปไปกินข้าวกันก่อน อ้าวกินข้าวเติมพลังกันก่อน
บู บดบดบูใกล้เวลาแล้วค่ะเรามาลงเรือกันท่าทางสวยมากเลย ไปกันไปกัน อีกห้านาทีไปเร็ววิ่งวิ่ง เดี๋ยววิ่งกันนะบ๊ายบายวิ่งจับ
อ่า ไปครับไปขึ้นเรือกันครับเออ
ไอเดียมีหมาว่ายน้ำด้วย
ทุกคนดูหมาว่ายน้ำสิคะ
ไหนอะ
นั่นไงครับหมาว่ายน้ำ
นี่เนี่ยเนี่ยหมา
ใช่ตัวไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นก็ให้เห็นเหรอ
ใช่ หมาว่ายน้ำ เพื่อนเพื่อนครับวันนี้เราจะไป ลงเรือกันนะครับ เราต้องไปถึงตอนแปดโมงสี่สิบห้านะครับคือแปดโมงสี่สิบห้าต้องถึงเรือแล้ว
เรา
มาเที่ยวกันเถอะทุกคน เรือเรือลำต่อไปอยู่ตรงนั้นแม่
ลำบาก ค่ะ
ไอคิว
ฮัลโหล
เรากำลังต่อแถวขึ้นเรือครับ
มาถึงเรือลำต่อไปอยู่ตรงนั้น
ครับ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ใช่
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของ ไอคิว ใช่ไหมครับ ที่ลูกจะได้เป็นไงครับ นั่งเรือข้ามไปเล่นน้ำที่เกาะ ไปเกาะอะไรครับ
ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่หนู
เกาะตะบูด
เกาะสมุย
ขึ้น
ไม่ถูก
ที่หนูอ่ะขึ้นเรือไปเกาะแสมสาร
พูดดีๆเกาะแสมสารครับ
จริง
คือหนูเคยขึ้นเรือไปที่เกาะแล้วแหละ
เกาะไหน
ก็คือไม่เคยขึ้นเรือไปที่เกาะแต่ว่าเคยขึ้นเรือไปดูเกาะ
เรือ อ่าใส่ชูชีพกันใส่ชูชีพกัน
อันนี้ตัวเล็กไหม ที่ขี่ไปอีก
นะครับ นะฮะ วันนี้เป็นเที่ยวแรกของเรานะครับ แหล่งท่องเที่ยวเพิ่มเติมนะครับหันไปด้านขวามือครับผมนะครับขวามือนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังบรรยายแหล่งท่องเที่ยวครับ
เห็นเขาเล็กๆนะครับ ขาวๆ แล้วก็มีทุ่นนะครับทุ่นเห็นทุ่นไหมครับ นะครับเช้าๆอย่างนี้ครับดำน้ำดูปะการังครับตรงนี้เป็นดำน้ำดูปะการังหาดน้ำใสนะครับ ตรงนี้นะครับใครอยากเห็นภาพนะครับตอนนี้เราเห็นภาพแล้วนะครับแต่อาจจะไม่ชัดเจนนะครับใต้ท้องน้ำนะครับเราได้ลงรูปไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทุ่นปะการังนะครับแล้วก็สัตว์ทะเลในบริเวณนี้นะครับ
พี่เดีย โบกมือนะ
จะมีจุดดำน้ำที่เรานะครับ
ตอนนี้เรากำลังออกเดินทางข้ามไปที่เกาะแสมสารครับ
ดำดู ก็จะ
เย้เรามาถึงเกาะโดยสวัสดิภาพ
สวัสดีภาพอะไรมันหัวจะตายอยู่แล้ว นี่คือหารูปลงค่ะหนูจะไปแล้วนะ
ไอคิว เจ้าหน้าที่เขาบอกให้ไปห้องบรรยายก่อนนะครับ
ไม่อะ
เขาจะบรรยายอะไรให้เราฟังนะ เรามาถึงฐานการบรรยายสรุปครับ
เอาหัวยางมามา
ก็สวัสดีนะครับนักท่องเที่ยวทุกๆคนครับยินดีต้อนรับสู่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยนะครับ หน้าที่ผมคือการอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้นักให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงการแนะนำเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา ของเกาะข้อห้ามแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าร่วมได้นะครับ
อ่าขึ้นไปครับไปเลยเดินไปเลยไปดูเต่ากันครับ
ในนี้ไอ้เต่าไหมอ่ะ
ไม่มีตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
โอ้สองตัว
นี่ไงเห็นไหมเห็นยัง
ตัวสามตัว
เห็นยัง อ๋ออันนี้เต่ากระ
ยายกล้องตกน้ำนะ
ครับ พี่เดียเห็นเต่าไหมครับ
เห็นนะครับ
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ครับ
นี่มันว่ายอยู่ในน้ำนู่น
ใช่เจอข้าวนี้ลงไปว่าจะรับดีไหม
โอ้จำเจ้าหน้าที่เขาบอกได้ไหมเขาบอกอย่าเอามือ วักน้ำอย่าเอามือตีน้ำมันจะนึกว่าให้อาหารมันจะว่ายเข้ามาแล้วงับมือ นี่โอ้ว่ายมาตัวเบ้อเร่อเลย เย้เดี๋ยวเรานั่งรถรางไปที่อีกหาดหนึ่งไปเล่นน้ำกันโอเคไหมครับ
โอเค
โอเคบ๊ายบายเย้
นะครับแม่ค้าอาจจะไม่รับเงินสดนะครับ ใช้ไม่หมดแลกคืนได้ หรือว่าเก็บมาใช้คราวหน้าก็ได้นะครับ ถัดไปครับ
ทุกคนคะเรามาถึงที่เล่นน้ำกันแล้วค่ะเป็นชุดเนี้ย
ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่ที่
หาดลูกล่ม
หาลูกลง บ๊ายบาย
เอาอย่างนี้เลยเหรอเดีย
ใช่ทุกคนมาดูปูยักษ์ที่อุ้ยดูดิทุกคนใครจะมานะมาดูตรงนี้ทุกคนดูเท้าหนูนะ จุจุ จุ จุจุ
<laughs> เราเจอปูยักษ์
คือน้ำทะเลสีสวยมากค่ะทุกคน ทุกคนอ่านเองนะว่าเขาเขียนว่าอะไรเพราะอ่านไม่ได้ฟัง เขาเขียนแล้วก็คือแบบ
ฮูย่าฮี
หูยเฮ้
ฮูย่าอะไรเงี้ย
อ๋อ นี่ไงรู้เลยทำไมเขาพูดว่าหูยาเฮ
มามาดูอุ้ยปู
จับปลาได้หูยาเฮ
ปูทำอะไรเนี่ย
ปูจับปลาได้
โอ้ปูจับปลา โอ้โหตัวใหญ่มากเลยอะ
นี่ดูนี่นะ มีสมองด้วยนั่นน่ะสมองไม่ใช่สมองอะไรมันปลากระลัง
ปะการัง
ปลากระลัง
โอ้ยโอ้ยขึ้นได้เหรอ
ได
จะหักไหมอะ
้ หักมันเป็นปูนเลยนะ
จริงเหรอ
ปูทั้งแท่ง
จริงเหรอกลัวหักจัง
ดูดิถ่ายรูป ดูดิเดี๋ยวพ่อแคปภาพเก็บไว้ให้หน่อยนะดูดิ
<laughs> อ่ะถ่ายรูปเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปก่อน
หนึ่งสองสาม เย้คิวถ่ายไหมครับ
บอกว่า ทุกคนไปกันเถอะเราจะไปเล่นทรายกันเล่นน้ำด้วยชุดพร้อมแล้วค่ะเราจะลองไปทดสอบในกันลงทะเลค่ะ คิดพร้อมไหมอุ้ยของน้องน่ารักดูดิเด็กเป่านกหวีดให้ฟังหน่อย
ไม่เป่า นกหวีดเอาไว้เป่าตอนขอความช่วยเหลือ
อืม
ห้ามเป่าเล่นนะครับ
โอเค
โอเคไหมครับ
เดี๋ยวพี่เดียอยากให้หนูลองเป่าให้ฟังแต่หนูก็ไม่เป่า
ครับ
ก็จะไม่สาดเย่
เป็นไงเย็นดีไหม
เข้ม
มากันแล้ว มากันแล้วมาคิวซัง พี่เดียลงน้ำไปแล้วครับโอ้พี่เดียลงน้ำไปแล้ว
มา
นี่ไงมากับแม่ไง
มันสกปรกอะมาอุ้ม
<laughs>
สะอาด
โอ้น้ำใสมากครับ น้ำใส พี่เดียเย็นไหม เย็นไหม
เย็น ไปเลย ไม่ยอม
อ่ะ ถ่ายรูปกันหน่อยถ่ายรูปกันหน่อยแล้วพ่อจะไปเปลี่ยนชุดเร็ว เร็วถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวพ่อจะไปเปลี่ยนชุด ถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวพ่อไปเปลี่ยนชุด เอาพอแล้วไปเล่นได้เดี๋ยวพ่อไปเปลี่ยนชุด
เราเล่นน้ำกันเยอะมากเหนื่อยมากเลยค่ะจนดูนี่สิคะผิวสองสีค่ะนี่ดำนี่โอเคนี่ผิวปกติส่วนนี้ผิวเกรียบ คือเล่นสนุกมากแต่เสียดายไม่ได้ถ่ายให้ดูโอกาสหน้าเดี๋ยวหาภาพสวยๆนะคะตอนนี้เราต้องขึ้นเรือแล้วค่ะ
เรือมาแล้วเราต้องขึ้นเรือกลับแล้วอ่ะบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดติดตามให้คุณด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย